ฮัลโหล สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ จะมาสอนวิธีการอัพ trail ขึ้น STRAVA นะครับ เพื่อที่จะให้มันไป sync กับแอป Fatmap กับแอป Relive Map นะครับ พอดีอาทิตย์นี้เพิ่งไปเขาหลวงประจวบมา นี่เป็น trail เขาหลวงประจวบที่เราไปกันมานะครับ เสียดายนิดเดียวจะถึงยอดแล้วนะฮะ อีกประมาณ 600 เมตรเท่านั้นเอง ก็จะถึงยอดละ เส้นที่เราคิดว่าน่าจะเดินกันก็น่าจะเป็นเส้นทางนี้ ครับ 600 เมตร โอเค ผมได้แชร์ trail นี้ไปในกลุ่มไลน์แล้ว นะครับ สามารถเข้าไปดูใน map ได้ นะครับ เมื่อกี้ ผมอัพขาขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวผมจะอัพขาลง นะครับ ไฟล์ก็จะอยู่ใน Google Drive นะครับ คราวนี้ เราก็โหลดไฟล์มาไว้ในเครื่องก่อน พอโหลดไฟล์ตัวนี้ไว้ในเครื่องเสร็จปั๊บ เราก็ไปที่ แอปของ STRAVA นะครับ STRAVA การที่จะ เดี๋ยวนะครับ เข้าไปที่ strava.com STRAVA เนี่ยเรา ต้องใช้ผ่านเบราว์เซอร์เท่านั้นนะครับ เพราะว่า ถ้าใช้ผ่าน แอปเนี่ยมันจะไม่มี ฟังก์ชันที่ให้โหลดไฟล์ขึ้นไป เนี่ยพยายามลองหลายครั้งละ พอเราเข้ามาแล้วก็ล็อกอินเข้าผ่านหน้าเว็บของผมใช้ Chrome นะครับ แล้วเลือกไปที่ Upload Activity ครับ แล้วก็เลือกไปที่ไฟล์ จากนั้น Choose File เลือกไฟล์ นี่ผมใช้ แล้วก็โหลดไฟล์ที่เมื่อกี้เราต้องการจะเอาขึ้นนะครับ ชื่อดอยหลวงประจวบขาลง ปึ๊บ มาละ ผมจะเซตนี้ให้เป็น hiking ตั้งชื่อนะครับ ขาลง โอเค เรียบร้อยละ อัพขึ้นไป จากนั้นก็กด save and view ปั๊บ trail ก็จะขึ้นไป ที่ STRAVA แล้วนะครับ พอ trail ขึ้นไปที่ STRAVA ปั๊บ จบขั้นตอนนี้ ปิดไปนะครับ เราก็ลองไป ดูที่ Relive Map กับ Fatmap นะครับ เพื่อที่จะ 2 ไฟล์นี้เอาไว้ดู แบบ 3D นะครับ แบบที่เคยบอกไว้ Relive Map จะค่อนข้าง sync ได้เร็วกว่า ก็ Sync STRAVA มาละ เห็นไหมครับ ขาลง ปุ๊บ เลือก Display คนที่ยังไม่ถนัดในการดู contour เราสามารถฝึกการดู contour เนี่ยผ่านแอป STRAVA ได้เลยนะครับ นี่ครับ ดีงามเห็นไหมฮะ จะเห็นว่าเส้นเว้าออกตรงนี้ นะครับ เส้นเว้าออก แบบนี้ แบบนี้ก็คือสันเขานั่นเอง ซึ่งส่วนมากเนี่ยเราจะเดินตามสันเขาขึ้นไป นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือ ที่เราตั้งแคมป์ จุดนี้คือจุดที่เราตั้งแคมป์นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดู ลักษณะภูมิประเทศ ของจริงพร้อมกับศึกษา contour สำหรับใครที่ยังดู contour ไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็สามารถดูจากอันนี้ได้ ผมก็ศึกษาจากไอ้ตรงนี้แหละ นะครับ อันนี้เป็นแอป Relive Map นะครับ คราวนี้ ใน Fatmap เนี่ย อย่างที่บอกว่า มันจะละเอียด มากละเอียดกว่า Google Earth อีกนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมอัพขาลงไปแล้ว ปึ๊บ ครับ เราซูมศึกษาดูได้เลย ว่า ภูมิประเทศเป็นยังไง นะครับ ตรงนี้ก็คือแคมป์ของเรา ภาพจะละเอียดมากนะครับ ละเอียดกว่า Google Earth เยอะมาก ตรงนี้เป็นจุดที่เราถ่ายรูปนะฮะ มองวิวทะเลหมอก วิวทะเลหมอก ถ้าเรามองจากตรงนี้ออกไปเนี่ย เราจะเห็นวิวเนี่ย วิวสามอ่าว นะครับ ก็สามารถที่จะดูภูมิประเทศได้ แอปของ Fatmap ก็สามารถที่จะดู contour ได้เหมือนกันนะครับ นี่ไปที่ Elevation ปุ๊บ มันก็จะมี contour ให้เราดูเช่นเดียวกัน เหมือนกับแอปเมื่อกี้นี้เลย นะครับ แล้วก็ เลือกดูได้ เนี่ยอย่างเงี้ย เส้นนี้เห็นไหมครับ มันเป็นสันเขา ลักษณะการเดินขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเหว ตรงนี้เป็นเหว ดูความชันเห็นไหมฮะ ทำให้เราเข้าใจ contour ง่ายมากขึ้นนะครับ นอกจากดู contour แล้วเรายังสามารถดู ความชันได้อีก ซึ่ง เนี่ยเห็นไหมตรงนี้เป็นหน้าผาสีแดงเนี่ย ความชันมากกว่า 40 องศานะครับ ก็เป็นเหว ซึ่งเวลาเราดู trail เราจะสังเกตเห็นว่า ถ้าเราวางแผนเนี่ย เราจะเลือกได้ว่าเราจะขึ้นทางไหน เลี่ยงความชันที่มันสูงๆนะครับ และยังสามารถดูอีกว่า พื้นที่ตรงไหนที่มันแบนราบ ที่เราเหมาะกับการ ตั้งแคมป์นะครับ อย่างเงี้ย แอปนี้ค่อนข้างโอเคเลย นะครับ ข้อเสียของมันก็คือว่า มันโหลดออฟไลน์ไม่ได้ ถ้าจะโหลดออฟไลน์เนี่ยจะต้องใช้ตัวฟรี ใช้ตัวที่มันเสียเงิน นะครับ ยังไงก็ ผมก็แชร์ ในไลน์ให้แล้ว แล้วก็จะแชร์แบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับ ก็ลองเอาไปศึกษา กันดูนะครับ